อืม
สั่งเยอะขนาดนี้กินหมดเลยจ้า
อ้าวป้า ไหนป้าบอกว่าให้คุณท้องกินฟรีไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมป้าถึงถามอย่างนี้อะคะป้าห่วงอาหารเหรอคะ
ป้าไม่ได้หวงแต่ป้าเป็นห่วงเอ็งกินเยอะไปน่ะกลัวลูกในท้องเอ็งจะอึดอัด
อืมไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะฉันลูกแฝดอะค่ะต้องกินเยอะๆหน่อย
เหรอโอ้โหเอ็งนี่โชคดีจังนะ <laughs> ถ้างั้นป้าก็ไม่รบกวนแล้วนะตามสบายเดี๋ยวป้าจะไปรับลูกค้าคนอื่นก่อน
จ้ะ
สวัสดีค่ะ หนูเห็นว่าหน้าร้านมันเขียนป้ายว่าคนท้องทานฟรีค่ะ ก็เลยเข้ามา
ใช่จ้ะร้านป้าน่ะให้สิทธิพิเศษคนท้องทานฟรีจ้ะ
เออแล้วสั่งอะไรได้บ้างคะ
สั่งได้ทุกเมนูเลยจ้ะ
ถ้างั้นหนูเอาเป็น กะเพราไก่ไข่ดาวค่ะ แล้วก็ขอน้ำเปล่าด้วยนะคะ
สั่งแค่นี้แล้วจะอิ่มเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะป้า หนูเกรงใจอะค่ะ อีกอย่างกินแค่เนี้ยก็อิ่มแล้ว
ถ้างั้นรอนะเดี๋ยวป้าทำมาให้
ขอบคุณนะคะ
จ้ะ
ป้าฉันอิ่มแล้วขอบใจนะจ๊ะ ฉันไปละ
อ้าว ไปแล้วเหรอเนี่ยโห กินเก่งนะเนี่ย ทานให้อร่อยนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ ซื้อของให้ลูกอีกแล้ว สงสัยเราจะเห่อลูกมากไปหน่อย นั่นมันผู้หญิงท้องที่ไปกินข้าวร้านป้าเมื่อวานนี่ เอ้า แล้วทำไมวันนี้ท้องถึงไม่โตเลยอะ เอ๊ะ หรือว่าจะคลอดลูกแล้ว แต่คนคลอดลูกคงไม่ออกมาเดินแบบนี้หรอก
วันนี้ไปหลอกกินข้าวฟรีร้านเย็บป้าอีกดีกว่า
ฮะ นี่ผู้หญิงคนนั้นโกหกป้าเหรอเนี่ย
ไหนมันบอกมันจะวะ ป้าจ๊ะ ป้าฉันเอาเหมือนเมื่อวานนะจ๊ะ
ได้จ้ะเดี๋ยวป้าให้แม่ครัวทำให้นะ
จ้ะ
นั่งก่อน
ฉันหิวรีบๆนะป้า
จ้ะ
ป้าจ๊ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะสำหรับอาหารมื้อนี้
จ้ะ
งั้นหนูขอกลับก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะป้า
จ้า อ้าวหนู มาอีกแล้วเหรอจ๊ะวันนี้รับอะไรดีจ๊ะ
ป้าคะวันนี้หนูขอแบบเดิมเลยนะคะ
ได้จ้ะงั้นรอแป๊บนะ
ค่ะ
นั่งก่อน ได้แล้วจ้ะ
ขอบคุณนะคะป้า
จ้า
ป้าจ๊ะ ขอน้ำแดงแก้วหนึ่งได้ไหมจ๊ะ
อ๋อได้จ้ะ
เลวจริงๆเลยอะโกหกคนแก่ไม่พอยังขโมยอาหารคนแก่อีก
โอ้โห กินหมดเกลี้ยงแบบเนี้ย นี่แสดงว่าลูกเองน่ะคงจะหิวมากแน่เลย
ป้าถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวกลับก่อนนะจ๊ะขอบใจนะจ๊ะ
จ้ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณจะไปไหนไม่ได้ทางนั้นอะที่ที่คุณต้องไปเนี่ย คือโรงพัก
อะไร พูดเรื่องอะไรของเธอไม่เห็นรู้เรื่องเลยทำไมฉันต้องไปโรงพักด้วยไปทำไม
ก็ข้อหาฉ้อโกงเจ้าของร้านแล้วก็ขโมยอาหารในร้านไงคะ ป้าคะผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ท้องจริงค่ะเขาอะโกหกป้าเพื่อที่จะกินอาหารฟรี แถมยังขโมยอาหารในร้านป้าอีกค่ะ
หยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ อย่ามากล่าวหากันลอยๆแบบนี้นะ
ฉันไม่ได้กล่าวหาลอยๆค่ะแต่ว่าฉันมีหลักฐาน นี่ไงหลักฐานชัดพอไหมคะ
เธอหลอกป้าทำไม ป้าไม่เคยคิดร้ายกับใคร ทำไมต้องมาหลอกกันด้วย
เออฉันยอมรับก็ได้ ฉันก็แค่มาหลอกกินฟรีอ่ะแต่แล้วไงอ่ะป้า ก็ถ้าเกิดว่าป้าขาดทุนอ่ะป้าก็คงไม่มาเปิดให้คนท้องกินฟรีตั้งแต่แรกหรอกถูกปะล่ะ
เห็นเขาใจดีแทนที่จะเกรงใจแต่กลับเอาความใจดีของเขาเนี่ยมาเอาเปรียบเขาไม่ละอายใจบ้างเหรอคะ
ป้าจะบอกอะไรให้นะ ที่ป้าเปิดร้านมาเนี่ย ที่ให้คนท้องมีสิทธิ์กินฟรีมันไม่ใช่เพราะป้ารวย หรือมีเงินเหลือเฟือ เองเห็นตุ๊กตา8ตัวนั้นไหม
เห็นแล้วไงป้า แล้วมันเกี่ยวอะไรกันกับที่ว่าให้คนท้องกินอาหารฟรีอ่ะ
ตุ๊กตาหมี8ตัวเนี่ย มันเท่ากับจำนวนลูกของป้าที่เสียไป
หมอต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ลูกในท้องของคุณน่ะได้จากคุณไปแล้ว
นี่ก็คนที่แปดแล้วนะคะหมอ ทำไมคะ ทำไมจะต้องเสียลูกไป ทำไมฉันถึงมีลูกไม่ได้สักที
น่าจะเป็นเพราะมดลูกของคนไข้เนี่ยไม่สมบูรณ์ครับ บวกกับการแท้งหลายรอบ น่าจะเป็นอุปสรรคต่อการตั้งครรภ์นะครับ ยังไงหมอเสียใจด้วยนะครับ หมอขอตัวก่อน
ชาตินี้ฉันจะไม่มีบุญได้เป็นแม่คนกับเขาเลยเหรอเนี่ย
ป้ามีลูกไม่ได้ ป้าถึงได้ทำดีกับคนที่เขามีลูกได้ เพื่อผลบุญจะส่งให้ป้าในชาติหน้าได้เป็นแม่กับเขาบ้าง
ป้าคะเป็นแบบนี้นี่เอง
ป้า ฉันขอโทษนะ ถ้าเกิดว่าฉันรู้ว่าป้าผ่านเรื่องเลวร้ายมามากมายขนาดเนี้ย ฉันคงไม่ทำแบบนี้หรอก
ทีนี้คุณรู้หรือยังคะ ว่าเราอ่ะไม่ควรไปเอาเปรียบคนอื่นหรือว่าทำนิสัยไม่ดีใส่คนอื่น เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าคนคนหนึ่งอ่ะเขาจะผ่านเรื่องเลวร้ายอะไรมาบ้าง กว่าเขาจะเข้มแข็งเหมือนในทุกวันนี้ได้อ่ะ ถ้าคุณไม่ยืนอยู่ในจุดของเขาอ่ะ คุณไม่มีทางเข้าใจหรอกค่ะ
ใครบอกว่าฉันไม่มีทางเข้าใจ ถ้าฉันรู้เหตุการณ์นี้ตั้งแต่แรก ฉันก็คงไม่ทำแบบนี้หรอก ฉันเข้าใจถึงหัวอกป้าเขาดีที่สุดแล้วล่ะ เพราะว่าฉันเองอ่ะ ก็เคยผ่านเรื่องเลวร้ายแบบนี้มาเหมือนกัน หมอคะ ลูกฉันปลอดภัยดีใช่ไหมคะหมอ
เออหมอเสียใจด้วยนะคะ แต่ว่าลูกคุณจากคุณไปแล้วค่ะ หมอเสียใจด้วยจริงๆค่ะ
หมอ หมอ ไม่จริงใช่ไหมคะ หมอ ลูก ลูกแม่ ลูกแม่
เอ็งก็เคยเสียลูกเหมือนกันเหรอ
ป้า ฉันขอโทษนะ ฉันรู้แล้ว ว่าสิ่งที่ฉันทำไปเนี่ยมันผิด ฉันสำนึกผิดแล้วป้า ฉันจะชดเชยให้ป้าทุกบาททุกสตางค์เลยนะจ๊ะ
เอ็งไม่ต้องชดเชยให้ป้าหรอก ป้าไม่อยากได้เงินชดเชย ป้าอโหสิกรรมให้ ป้าไม่อยากให้บาปกรรมมันตามป้าไป อีกอย่างหนึ่งอ่ะ เอ็งก็เคยสูญเสียลูกเหมือนป้า อาหารที่เอ็งกินไปอ่ะ ถือว่าเป็นคำปลอบใจจากป้าก็แล้วกัน
ฉันขอบคุณนะป้า
ต่อให้ป้าแกเนี่ยจะไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรมาก่อน มันก็ไม่ได้แปลว่าป้าแกสมควรที่จะโดนหลอกนะคะ เขาใจดีกับเรา เราก็ควรใจดีกับเขา คนเราอ่ะต้องใจดีต่อกันนะคะ โลกใบเนี้ยมันจะได้น่าอยู่ขึ้น
ไอติมเย็นมาแล้วจ้ะที่รัก
ขอบคุณค่ะ
ผมว่าเรารีบไปกันเถอะ เดี๋ยวลูกเราจะร้อน
ได้ค่ะ
ไปกันเถอะครับลูก เฮ้ย
มีอะไรเหรอคะ
ลูก เราหายไปไหนอะ
เฮ้ย เมื่อกี้ยังนอนอยู่เลยนะคะ ทำยังไงดีเนี่ย
ผมว่าเรารีบไปแจ้งตำรวจดีกว่านะ ไปโรงพักกันเถอะ
ไปค่ะ
เก่งมากเลยชีต้า นี่จ้ะรางวัล ส่วนหลอดเนี้ย น่าจะรู้นะว่าต้องทำอะไรต่อ
จัดให้ค่ะ
ดีมากจ้ะ จะรอฟังข่าวดีนะ
โอเคค่ะ น้องล่ะคะพ่อ
ชีต้า สิ่งที่พ่อจะบอกต่อไปนี้หนูทำใจดีๆนะ คือว่า น้องถูกลักพาตัว
โดนลักพาตัว
แต่พ่อกับนักกี้อะ แจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้ว หนูไม่ต้องเป็นห่วงนะ อีกไม่นานนะตำรวจก็พาน้องกลับมาได้แน่
อุ้ยคะ คุณขึ้นไปพักก่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวคุณหายเหนื่อยเนี่ย เราค่อยไปตามหาลูกกันต่อ
ก็ได้ครับ
มองอะไร มีปัญหาหรือไง
ดูน้องยังไงถึงปล่อยให้น้องหาย
ฉันก็ไม่รู้นี่ว่ามันจะหายอ่ะ
หรือว่านักกี้ตั้งใจกันแน่
นี่อย่ามาพูดจาแบบนี้นะ อยากโดนดีหรือไง
ปล่อยนะ นางยักษ์ใจร้าย
ไอเด็กนี่ อุ้ยคะ คุณจะไปตามหาลูกแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ คุณจะไปกับผมด้วยไหมกี้
วันนี้ฉันรู้สึกแพ้ท้องมากเลยค่ะ แล้วก็ เวียนหัวด้วยค่ะ
อ๋อ งั้นไม่เป็นไรครับ คุณพักผ่อนเถอะ
แต่ฉันอยากไปตามหาลูกด้วยจริงๆนะคะ ฉันรู้สึกผิดที่ดูแลลูกไม่ดีอะค่ะ
อย่าโทษตัวเองเลยนะกี้ ผมไม่อยากให้คุณเครียดมากอ่ะ คุณกำลังท้องอยู่นะ คุณอ่ะพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวผมรีบไปรีบกลับ
ตามหาลูกให้เจอนะคะ
ครับ
ไม่เจอก็ดีแหละ ตัวหารสมบัติจะได้น้อยลง หิวน้ำอ่ะกินน้ำดีกว่า
นักกี้คะนักกี้ พ่อคะ นักกี้แย่แล้วค่ะพ่อรีบกลับมาบ้านด่วนเลยนะคะ
กี้ กี้คุณเป็นอะไรอะกี้ตื่นกี้ กี้
มีอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ชิต้าโทรหาผมอะบอกว่าคุณกำลังแย่ แล้วนี่ ชีต้าไปไหนอะ
หนูอยู่นี่ค่ะ
อุ้ยคะ ฉันไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยค่ะ แต่ว่าฉันรู้สึกง่วงๆก็เลยเผลอหลับไปอะค่ะ
ชีต้า นี่ลูกเล่นอะไรของลูกเนี่ย พ่อกำลังตามหาน้องอยู่นะ
หนูไม่ได้เล่นนะคะ นักกี้อาการแย่จริงๆ
ชีต้า น้าไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย เลิกโกหกได้แล้ว
เป็นสิคะ ถ้าไม่เป็นแล้วท้องนักกี้จะหายไปได้ยังไง
เฮ้ยกี้ นี่ ลูกในท้องของเราหายไปไหนอะ
ชิบหายแล้ว
ลูกในท้องนักกี้อยู่นี่ค่ะ
นี่ มันเรื่องอะไรกันแน่กี้
คือ
ก็โดนหลอกนะสิ ถามโง่
แม่
บิว ลูกนี่คุณขโมยลูกของผมไปงั้นเหรอ
ๆลูกฉันเหมือนกัน
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย นี่ผมงงหมดแล้วนะ
พ่อไม่ต้องงงหรอกค่ะ หนูเป็นคนขโมยน้องไปให้แม่เอง
ชีต้า ทำไมลูกถึงทำแบบนี้อ่ะ
นักกี้เตะรถเข็นน้องทำไม
ก็มันเกะกะ
ถ้าเกะกะนักกี้ก็ไปนั่งที่อื่นสิ
ฉันจะนั่งตรงเนี้ย แกจะทำไม
หยุดนะ หยุดนะ
เน่ แกกล้าดึงฉันเหรอ แกกับน้องแก ระวังตัวให้เถอะ จะเป็นหมาหัวเน่า เพราะฉันเนี่ย กำลังจะมีลูกใหม่ให้พ่อแก
ปล่อยนะ หนูจะฟ้องพ่อ
เอาสิ ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าพ่อแกเนี่ยจะเลือกใคร
ชีต้า
โอ๊ย ชีต้า น้าเจ็บ
เฮ้ย กี้ นี่มันอะไรกันเนี่ย
เออชีต้าเขา
หนูเปล่านะ
กี้จะมาบอกข่าวดีกับชีต้าค่ะแล้วชีต้าเขาก็เลยไม่พอใจ ก็เลยผลักกี้อะค่ะ
ข่าวดี ข่าวดีอะไรเหรอ
กี้ท้องค่ะ
ไม่จริงอ่ะนักกี้โกหก
เออชีต้าเขากลัวว่ากี้กับลูกจะมาแย่งความรักไปอะค่ะ คุณอย่าโกรธชีต้าเลยนะคะ
นี่คุณท้องจริงๆเหรอกี้
จริงค่ะ
นี่ผมดีใจจริงๆเลยนะ
พ่อคะนักกี้โกหก
พอแล้วชีต้า หัดทำตัวดีบ้างสิ แล้วอย่าทำแบบนี้อีกนะ เข้าใจไหม ไป ทีละค่อยๆนะ
แค่นี้แหละ น่าจะพอดีละ
เรื่องจริงเหรอกี้
กี้ขอโทษนะคะ แต่ว่าที่กี้ทำไปทั้งหมดเนี่ยเพราะว่ากี้รักคุณนะคะอุ้ย กี้อยากให้คุณอะสนใจกี้คนเดียว กี้ก็เลยคิดน้อยไปหน่อย กี้ขอโทษจริงๆนะคะ
ไม่ใช่เพราะเงินหรอกเหรอ คิดว่าฉันดูผู้หญิงอย่างเธอไม่ออกเหรอ จะมารักจะมาชอบอะไรผัวเก่าฉันที่ดูซื่อบื้อวันๆทำแต่งานแบบเนี้ย
เอ้า นี่มันใช่เวลามาด่าผมไหมเนี่ยบิว
โอ๊ยด่าคุณนั่นแหละถูกแล้วคุณไม่เคยฟังลูกเลยอะมัวแต่หลงผู้หญิงจนหน้ามืดตามัว
ชีต้า พ่อขอโทษนะลูก
ฉันจะพาชีต้ากับตาหนูไปอยู่ด้วย
ไม่ได้นะบิว นั่นลูกของผมนะ
ถ้าอยากได้ลูกคืนเนี่ยก็ฟ้องเอาเองละกันที่ฉันยอมให้ลูกมาอยู่กับคุณน่ะเพราะคุณสัญญาว่าคุณจะดูแลลูกอย่างดีสุดท้ายก็ดีแต่ปาก
บิว อย่าเอาลูกผมไปเลยนะ ผมขอร้องล่ะ
ถ้าอยากได้ลูกมากนักเนี่ยก็ให้เมียใหม่ทำเอาเองละกัน แต่เช็คดีๆนะว่าลูกจริงหรือว่าลูกโบ ไปกันเถอะชีต้า
อุ้ยคะไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะคะถ้าคุณอยากได้ลูกเนี่ยคุณมีกับฉันก็ได้นะคะ
ออกไป
ว่าไงนะ
ออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้
คุณมาไล่กี้ทำไมกี้ขอโทษแล้วไงคุณจะเอาอะไรอีก
คุณขอโทษ แล้วผมจำเป็นที่ต้องยกโทษให้คุณหรือเปล่า ทั้งคุณหลอกผม รังแกลูกๆของผม และยังมีหน้าให้ผม มีลูกกับคุณ แล้วลืมเรื่องทุกอย่าง งั้นเหรอ
แล้วจะเรื่องมากทำไมเรื่องมันก็ผ่านไปแล้วคุณจะโกรธอะไรนักหนา น้ำหน้าอย่างคุณน่ะได้สาวๆสวยๆอย่างฉันไปเป็นเมียเนี่ยมันก็บุญแค่ไหนแล้วเลิกโกรธแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมสักทีฉันไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้น
ได้ ออกไป ก่อนที่ผมจะหมดความอดทนกับคุณ แล้วแจ้งตำรวจมาลากคอคุณเข้าคุก ออกไป
เออไปก็ได้